กราบสวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel MIB Man in Bike ครับ วันนี้ผมเดินทางกับ อาร์ตโรนินแล้วก็ฟอร์ดนะฮะฟอร์ด เพื่อที่จะเดินทางไปที่ สวนญ่ารีน่านะฮะ อยู่ทางเข้าอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์นะฮะ ผมก็ไม่เคยไปเหมือนกันว่า สวนจะเป็นยังไงวันนี้อากาศค่อนข้างครึ้ม นะไม่มีแดดนะ แต่ผมก็ออกจะเย็นแล้ว อาจจะเป็นช่วงท้ายๆของญ่ารีน่าแล้วจะปิดแล้วนะฮะ ก็หวังว่าจะทันนะ ตอนแรกก็ตัดสินใจว่าอาจจะตอนแรกว่าจะไม่ไป ทีนี้ก็เปลี่ยนใจกันวิธีท้ายเพราะว่าฟอร์ดเขาอยากไปเขาบอกเขาได้ออกมาแล้วเขาอยากไปนะ หวังว่าวันนี้ขากลับฝนจะไม่ตกเนาะ โอเคครับ เราเดินทางมาถึงที่ญ่ารีน่า ปาร์คเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ สำหรับ ค่าบริการนะฮะ
40 บาท
ค่าบริการก็ผู้ใหญ่ 40 นะเด็ก 20 บาทนะฮะ เข้ามานี่คือโซนข้างหน้า เราก็จะมาเจอ ไดโนเสาร์ตัวนี้มันไดโนเสาร์พันธุ์อะไรเนี่ยฮะ
ไดโนเสาร์
เนี่ย ตัวใหญ่มาก น่าจะขนาดเป็นโมเดลนะ เป็นโมเดลสะสมขนาด1 ต่อ 1นะ อันนี้เป็นโมเดลสะสมขนาด1 ต่อ 1นะฮะ เดี๋ยวนะทีนี้เรา เดินไปเรื่อยๆแล้วเราเดินเข้าไปเรื่อยๆนะว่าข้างในมันจะมีอะไรบ้างเนาะ จะบอกว่าทางเข้ามาค่อนข้างลำบากมาก
ไม่ได้ลำบากธรรมดานะคะลำบากมาก
แบบ ฮะ
คือเราไม่ใช่ขามา
อะไร
เราเข้าผิดทาง
จบนั่นแหละมัน
แต่ถ้าเปิด GPS มาส่วนมากก็จะมาทางนั้น
navigator เพราะว่าดูตามรอยล้อแล้วไปทางนั้นเต็มหมดเลย
ถนนเลื่อมเลย
โซนตรงนี้น่าจะเป็นร้านกาแฟใช่ไหม
ข้างในค่อนข้างสวยเลยแหละ
โซนตรงนี้จะเป็นร้านกาแฟเราไปดูไหมเราไปดูเฮ้ยเราไปเดินก่อนดีกว่าแล้วเราเข้าไปกิน นะเนี่ยโอ้โหตอนเนี้ย คือไม่แน่ใจว่าเขาทำเป็นแบบไดไอซ์ขึ้นมาเพื่อจะแบบว่าให้เป็นบรรยากาศมันชุ่มชื้นหรือว่ามันเป็นเวลาที่รดน้ำพอดี <laughs> เพราะว่าตอนนี้มันก็ช่วง เย็นเย็นแล้วเนาะเหลืออีกคือเขาเรียกว่า1 ชั่วโมงสุดท้ายก่อนที่จะปิดสวนนะ ถ้าเกิดว่าเอาจริงๆนะถ้าบ้านมีบรรยากาศแบบนี้กูเป็นมาลาเรีย
สวย ตรงนี้สวย
ไปดูโอ้โห บรรยากาศดีอ่ะดีดีมากๆเลย เหมือนอยู่ป่าหิมพานต์
จริง อารมณ์
เดี๋ยวตัวอันนี้น่าจะเป็นร้านกาแฟไหม
เดินป่า
นี่ตรงนี้ก็จะเป็น น้ำตก นะฮะ
มันเปียกเกินไปอ่ะ
ไปเล่นน้ำ
ดูมันเปียกไปหมดเลยอ่ะ
ก็ไอมันไงไอน้ำ
มันเยอะเกินไป ทำให้เปียก
เนี่ย
โดยรวม สวยดีนะ
โคตรเย็นสบายมาก
ถ้าบ้านมีแบบนี้นะ อุ้ย ทุกคนกล้าไป
หาดูยากกันนะครับยูทูบเบอร์สด
พี่จะเดินไปดูตรงนู้นก่อนไป เดี๋ยวเราเดินดูรอบๆก่อนแล้วเรามาสุดท้ายเรามานั่งกินน้ำเย็นๆก่อนกลับบ้านแล้วกันเนาะ นี่ พอเดินเข้ามาอีกหน่อยนะฮะหลังจากที่ถัดมาจากน้ำตกก็จะมีสะพานเชื่อมเข้าไปทางด้านหลังผมบอกก่อนว่าผมยังไม่เคยมานะก็จะค่อยๆพาเดินชมกันแล้วกันเนาะ เดินย้อนเข้ามา ตรงนี้น่าจะเป็นถนนที่เอาไว้สัญจร หรือเปล่า ตอนนี้ก็เย็นเนี่ยช่วงพบค่ำแล้ว นะแสงก็อาจจะน้อยแล้วเนาะ เวลาเราไปรีวิวที่ไหนทำไมเราต้องมาเกือบค่ำทุกทีเลยวะ
บรรยากาศกำลังดี
ทางด้านนู้นเราจะเห็นหุ่น ออปติมัสกับบับเบิลบีนะ แต่จริงๆแล้วเจ้าของสวนนี่ แกน่าจะ ผิดพลาด <laughs> เรื่องมาตราส่วนนะ จริงๆออปติมัสต้องตัวโตกับบับเบิลบีนะ
อันนี้บับเบิ้ลบีใหญ่กว่า
<laughs> อันนี้ตัวเท่ากันไงเพราะมันกัน
เออเนาะ เขาอาจจะมีสัดส่วนแค่นี้ อันนี้ก็ร้านกาแฟ
ใช่เหรอ
ใช่นั่นไง
สาหารเปล่า
ร้านใช่แต่ว่ายังไม่เปิด
โอ้ถ้าเกตแบบมีงบทำประมาณเนี้ยโอ้คนเยอะ
ร้านอย่างนี้ สวยเลยเนาะ
เยอะสวยเลยเพราะเผื่อเกตไม่ต้องไปเช่าบ้านป้าอุ่นอ่ะก็อยู่ตรงนี้เลย ใช่ป่ะ
ตัวไหนบับเบิ้ลบี
สีเหลืองไง
ออปติมัสเอ้ยมันมีหุ่นเล็กด้วย มันมีรถด้วยอ่ะ
เข้า เอาที่นี่ไฮไลท์ของที่นี่นะก็จะเป็น ตัว ไดโนเสาร์ตัวใหญ่ตัวนี้แล้วก็ข้างยืนข้างๆก็จะเป็นบับเบิลบีแล้วก็ออปติมัสไพรม์นะฮะ ส่วนข้างหน้าก็จะมีหุ่น เล็กๆน้อยๆก็จะเป็นงานบ้านเราหรือเปล่าเป็นงานบ้านเราที่ทำจากเหล็กนะ
ไดโนเสาร์บาด ไดโนเสาร์บาดเจ็บ
โอ้
ถ้าจะโดนยิง
โดนออปติมัสทุบ นะ ดูขนาดใหญ่มากๆเลย ขนาดค่อนข้างใหญ่นะ
อุ้ยมีช็อปเปอร์ด้วย อยากอุ้มไม่อยากออกจากรถใช่ไหมล่ะลูก ไปดูอะไรไปดูไป เหล็กทั้งนั้น รถอะสวย
น่าจะเป็นงานบ้านเราแหละ
โดรนบินไม่ได้ใช่ไหม
โอ้ บินได้เขาให้อนุญาตพี่ละ
พี่ถามแล้วเหรอ
ถามเจ้าของเขาละ อุ้ยอยากกินน้ำมะพร้าวจัง น้ำมะพร้าวกินอะไร บินอยู่
ตรงเนี้ยสวย
แต่เดี๋ยวจะขึ้นเอาขึ้นอยู่
ขึ้น มันต้องให้คนน้อยกว่านี้นิดนู่นอะมุม
โอเคตอนนี้แดดร่มลมตกแล้วเนาะหลังจากที่สนุกสนานกับการถ่ายรูปตรงโซนนี้น่าจะเป็นโซนที่เขามาถ่ายรูปกันเยอะที่สุดแล้วเนาะเดี๋ยวผมไปแวะ ถ้ามีเวลาไหมเนี่ยนิดนึงประมาณ10 นาทีเดี๋ยวไปที่คาเฟ่ก่อนปะ ตอนนี้ในกล้องโชคดีที่แสงในกล้องก็ยังได้อยู่แต่ว่าในความเป็นจริงมันมืดมากเลยนะ
จริงแสงในกล้องสว่างเวอร์
มันแบบ แสงในกล้องมันดีที่ว่ามันสามารถเปิดรูรับแสงได้ดีมากนะฮะ เราจะเดินไปที่โซนคาเฟ่ ซึ่งจริงๆแล้วมันมีคาเฟ่ในเนี้ยประมาณ3ที่นะแต่ที่นี่คาเฟ่ตรงเนี้ยเป็นคาเฟ่ที่แบบ
สวยอ่ะ
จัดได้ว่ามันเป็นเหมือน โรงละครไอ้ที่มันอยู่ไอ้ออสเตรเลียมันคืออะไรวะ <laughs> นะ ไม่ทราบว่าเขาปิดหรือยังนะปกติมันปิด6 โมงนะ เราขอเข้ามาถ่ายรีวิวแป๊บหนึ่ง นะ ที่ปิดหรือยังครับนี่ ปิดหรือยังครับ
ปิดแล้วค่ะ
ปิดแล้วเนาะ โอเคครับไม่เป็นไรผมถ่ายรีวิวนิดเดียว
ค่ะ
<laughs> โอเค อ้าวแล้วเขาบอกว่าบัตรมาเรามาลดอะไรได้บ้างอะ
อ๋อ ลดเป็นพวกกาแฟค่ะ
อ๋อ
20 บาท
บัตรที่เราซื้อ40 บาทสามารถมาลดค่าเครื่องดื่มที่นี่ได้20 บาทใช่ไหมฮะ
ค่ะ ได้รายการละ
อ๋อ
ก็เหมือนว่าค่าเข้า
20 บาท ก็เหมือนเข้าฟรีอะค่ะ
ผลไม้อยู่ตรงไหนครับ
เป็นชาเนี่ยค่ะ ชาพีชพาย
อ๋อเป็นชาว อ่ะลองดูเลยกันเนาะ
ค่ะ
ฮัลโหล
เป็น ไหนมีตัวไหนบ้างอ๋อนี่เหรอ apple tea พวก lemon tea นี่ใช่ไหม
ค่ะ เป็นชาพีชชาแอปเปิ้ลชามะนาวเลมอนมะนาวค่ะเอยเลมอนมะนาว
มีแต่
honey น้ำเอยชามะนาวน้ำผึ้งค่ะ
อันนี้พี่คิดก่อนนะ
ค่ะ
เอาไหมกินไหมกินชาไหม
ชาเขียวนะ
กินไหมนี่ครับ
ชาเขียว ชาเขียวก็มีค่ะชาเขียว
ที่เราจะไม่กินที่เราจะออกไปกินข้างนอก
กิน
กินไหม
ไหนๆก็มาถึงแล้ว
หวานน้อย
ลองดูไหม
เอา
50
ค่ะแล้วพอใช่
เขาเปิดไฟให้เนาะเมื่อกี้ก็ปิดไฟแล้วปกติที่นี่จะปิดประมาณ6 โมงนะ ตอนนี้แต่ว่าเห็นลูกค้าเข้ามายังไม่หมดเขาก็เลยเปิดไฟให้เนาะ เนี่ย ที่เมื่อกี้ตอนต้นคลิปเป็นน้ำตกนะก็จะเป็นส่วนของเนี่ยส่วนของคาเฟ่ฝั่งตรงนี้นะฮะ ชั้น2ก็ขึ้นได้นะ เดี๋ยวขึ้นไปดูชั้น2เนี่ย นึกถึงบรรยากาศคล้ายๆกับ ไอ้ อะไรนะ <laughs> ชมจันทร์ เหมือนเลยชมจันทร์เลย แต่ว่าชมจันทร์จะมีจะเล็กกว่านี้นิดนึง นะ ตรงนี้ก็จะมี เป็นมุกหน้าออกมานะฮะ สามารถมายืนมองน้ำตกได้ ตอนนี้อากาศก็กำลังเย็นสบายเลยนะฮะ แนะนำนะใครที่จะมาเที่ยวที่นี่นะครับ ก็ต้องใช้เวลาน่าจะมา2 ชั่วโมงได้เพราะว่ารายละเอียดสถานที่มันค่อนข้างที่จะกว้างมาก ใหญ่มากนะฮะ ถ้ามาช่วงค่ำๆก็อาจจะไม่ได้อะไรเนาะ โอเค วันนี้ก็ มืดค่ำแล้วเนาะ ผมก็คงจะต้องเดินทางกลับกันแล้วนะฮะ ยังไงก็ตามแต่ก็ผมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับ ให้ผมมีกำลังใจทำคลิปดีๆออกมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะฮะ วันนี้ก็ขอบคุณและ สวัสดีครับ